เครื่องวีโก้ 1KD นะครับ สตาร์ทตอนเช้าควันขาว เป็นเพราะอะไร ไปรับชมกันนะครับ ทางเรามีวิธีแก้ไขให้นะครับ 1KD 2KD นะครับ สตาร์ทตอนเช้าควันขาว นี่อีกหนึ่งอย่างนะครับ หมวกวาล์ว ทางเรามีวิธีแก้นะครับ โดยไม่ต้องเปิดฝา จะใช้ยางตีนวาล์วภาษาช่างก็คือยางตีนวาล์ว รุ่นแบบที่มันมีรองสปริง ใส่แทนไปเลยนะครับ เครื่อง KD ชอบหลุดเรื่องปกติครับ ตอนเช้าสตาร์ทมาควันขาวก็คือใช่เลย ถ้าหัวฉีดไม่ติด อย่างคันนี้หัวฉีดไม่ติดนะครับ ก็เป็นที่ยางตีนวาล์วแน่นอน 100% เสริมให้อีกหนึ่งอย่างนะครับ ไอ้กรณีควันขาวเนี่ย แหวนหลังของเทอร์โบก็เป็นไปได้นะครับ บางทีเราก็ต้องตรวจสอบดู ทุกๆอย่างให้มันรอบคอบรัดกุมที่สุดนะครับ ส่วนคันนี้ ยางตีนวาล์วหลุดนะครับ ฝั่งไอเสียทั้งหมด พอเราได้ทำการเปลี่ยนไปปุ๊บนะครับ ก็ หายเลยนะครับ สตาร์ทตุ้มแรกนี่ไม่มีออกเลยตอนเช้านะครับ ใครสนใจก็ฝาก ช่อง Tune by phan Channel ไว้นะครับ หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ 083 706 5738 ขอบคุณมากครับ